สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับประจำวันที่3พฤศจิกายนนะครับศักราช2563ก็วันนี้นะครับเหมือนที่เคยบอกไปนะครับว่า2ทุ่มวันนี้นะครับเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกานะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยสำหรับ เรามาพูดถึงกองทุนทองคำก่อนเลยนะครับเดี๋ยวประธานาธิบดีค่อยว่ากันยาวเลยประธานเลือกตั้ง ก็ปัจจุบันนะครับขายออกไปนะครับ 1.75 ตันนะครับปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 1,255.92 ตันนะครับสำหรับกองทุน FTR ที่ถือครองนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนก่อนที่จะไปเรื่องสำคัญนะครับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้เดี๋ยวผมกดแป๊บนึง แหมโหลดนานซะด้วย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคมาละ ปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับไปสำหรับอเมริกาช่วง 2 ทุ่มนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มเนี่ยจะเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานเดือนต่อเดือนนะครับแต่แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราดูกัน จะมีเรื่องเกี่ยวกับเฟดนะครับที่ผมเห็นข่าวนะจะเป็นเกี่ยวกับเฟดครับผม จะเป็นเฟดแถลงนโยบายพวกการเงินนะ แล้วก็วันศุกร์นี้จะเป็น non-farm นะครับเนี่ยลองไล่ดูข่าวนะครับเดี๋ยวลองดู ก็อาทิตย์นี้ก็เมามันครับสนุกสนานแน่นอนนะครับการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยพวกอะไรพวกนี้ฮะ มีทั้งฝั่งในส่วนของเงินปอนด์นะครับอเมริกาก็มีเหมือนกันเนี่ย โอ้โหข่าวเพียบเลยอาทิตย์นี้ โอเคคราวนี้เรามาดูประเด็นที่น่าสำคัญก่อนเลย คือปฏิทินเศรษฐกิจให้ดูกราฟทองแบงพลางๆก่อนวันนี้ระหว่างพูดเรื่อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับก็ตอนนี้เนี่ย การเลือกตั้งนะเดี๋ยวผมให้พูดถึงเรื่องคะแนนหน่อยคะแนนที่เขาโหวตมานะครับไอตัวโหวตที่น่าสนใจเนี่ยตัวโพลสำรวจนะครับ ก็ไบเดนน่าจะขึ้นนำทรัมป์นะครับถ้าเทียบอัตราส่วนรัฐต่อรัฐเนี่ยไบเดนขึ้นนำอยู่1 2 3 4 7 รัฐต่อ2นะครับ7ต่อ2ถ้าเทียบเป็นคะแนนเนี่ยก็คือเพนซิลเวเนียเนี่ยทรัมป์ ไบเดนได้50ทรัมป์ได้45นะครับ แล้วก็ ฟลอริดาเนี่ยไบเดน48นะเนี่ยอันนี้ทรัมป์ได้50แล้วก็ วิสคอนซินนะครับไบเดนได้53ทรัมป์ได้43มิชิแกนไบเดนได้52ทรัมป์ได้42นอร์ทแคโรไลนานะครับไบเดนได้51ทรัมป์ได้45อาริโซนาไบเดนได้49ทรัมป์ได้43มินนิโซตาไบเดนได้52นะครับทรัมป์ได้42ไอโอวาไบเดนได้49ทรัมป์ได้50แล้วก็นิวแฮมเชียร์นะครับไบเดนได้53ทรัมป์ได้45ก็จากที่พูดไปเนี่ยก็คือ ส่วนมากไบเดนขึ้นนำนะครับไบเดนขึ้นนำ ก็เดี๋ยวอ่านข่าวคร่าวๆให้ฟังนะครับ เลือกตั้งอเมริกาเนี่ยทุกคนก็จับตาในส่วนประเด็นนะครับ จุดขายของทรัมป์เนี่ย ทรัมป์เขาก็ชูประเด็นนะครับ แคมเปญนะครับ Keep America Great นะครับ ก็ ชูเรื่องการจ้างงาน การจัดการเรื่องโรคระบาดนะครับ นวัตกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ทรัมป์ก็พูดแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาได้ประธานาธิบดีรอบนี้เขาจะจ้างงานใหม่ 10 ล้านตำแหน่งนะครับภายใน 10 เดือน แล้วก็พัฒนาวัคซีนนะครับ ให้ออกโดยเร็วที่สุด โอ้ก็ขายของน่าดู ส่วนตัวไบเดนเนี่ยเขาก็โจมตีทรัมป์อย่างเดียวนะว่าทรัมป์ทำให้อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็เรื่องการประเด็นรับมือโควิดเนี่ยทรัมป์ก็ทำได้ไม่ดีไบเดนเขาบอกว่าถ้าเขาได้เนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่า ก็ต้องรอดูว่าถึงเวลาจะเป็นยังไง คือเบื้องต้นเนี่ยไบเดนก็นำหลายที่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยก็ขึ้นไปประมาณสัก 400 กว่าจุดนะครับ ก็ขานรับในเรื่องของการเลือกตั้งนะ แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์ในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะที่ผมเห็นข่าวล่าสุดนี้ก็ใกล้น่าจะใกล้ๆจะ100 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับช่วงเลือกตั้งเนี่ยมันมีการขึ้นลงของราคาทองคำที่รุนแรงนะครับ หากใครที่ไม่ไหวเนี่ยผมก็มองว่าควรจะ รอย่อรับ buy ดีกว่านะครับ รอย่อรับ buy เพราะผมยังมองอย่างนี้ครับ สภาพเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ย QE ก็ยังคงอยู่นะครับ อัตราดอกเบี้ยของตัวธนาคารกลางเนี่ยก็ยังติดลบ อัตราเงินเฟ้อผมคิดว่าก็น่าจะยังไปได้ต่อทองคำก็น่าจะขึ้นได้อีกนะครับ จากปัจจัยดังกล่าวนะครับ อันนี้ที่ผมวิเคราะห์เนาะ ก็จนกว่าอเมริกาเขาจะปรับมาเป็นอัตราดอกเบี้ยเป็นโซนบวกแล้วเลิกการทำ QE โอเคครับ อันนั้นก็อาจจะมีภาพใหญ่ที่มองทองคำลงนะครับ ก็สำหรับคนที่ run trend ระยะยาวนะ ผมก็มองว่า ถ้าไม่ไหวก็ควรจะรอให้เลือกตั้งจบก่อนนะครับ ค่อยวาง position ในการเทรดก็น่าจะปลอดภัยกว่า ส่วนแนวรับแนวต้านในภาพใหญ่เนี่ย ผมก็มองว่าสำหรับผู้เล่นระยะยาวนะครับ ผู้เล่นระยะยาวเนี่ย ผมคิดว่าถ้าวันนี้ราคาทองคำมีการขึ้นลงที่รุนแรงนะครับ ผมคิดว่า ราคาที่อาจจะมีการแกว่งตัวไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ลบปึ๊บ ผมก็ยังมองว่าน่าจะยังแกว่งตัวได้ในกรอบนะครับ 1850 1950 และ 2050 นะครับ ประมาณ 200 ดอลลาร์ใน range ประมาณนี้นะครับ เพราะราคาทองคำปัจจุบันตอนนี้ก็ดันมาอยู่ในโซนที่ทางค่อนไปทางด้านล่างอยู่โซนเกือบจะตรงกลางนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถไปยืนโซนกลางได้ ส่วนผู้ที่จะรอเข้า buy เนี่ย ผมมองว่าโซนที่น่าปลอดภัยนะครับ จังหวะที่ราคาแกว่งตัวรุนแรงเนี่ย ผมคิดว่า 1850 น่าจะไม่ไหวครับ น่าจะอาจจะมีการดึงขึ้นมาแล้วเป็นไส้เหมือนช่วงเลือกตั้งคราวที่แล้วก็ได้ครับ ขึ้นลง 200 กว่าเหรียญเลยโห เป็นไส้ยาวเป็นจรวดเลย ก็คิดว่าโซนที่น่าจะ ดัก buy ที่มีความเสี่ยงต่ำก็น่าจะโซนสัก 1817 นะครับ 1817 โซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับโซนที่น่าจะเข้า sell ไกลๆเลยผมมองนู่นเลยครับ ผมมองโซนประมาณสัก เนี่ยครับโซนที่เป็นกลุ่มก้อนตรงนี้ประมาณสัก 1950 นะครับโซนที่จะน่าจะเข้า sell แต่ว่าถ้าช่วงเลือกตั้งเนี่ยผมแนะนำแผนในการเทรดหากทนรับความเสี่ยงไม่ไหวนะครับควรจะ ปล่อยให้มันสวิงทะลุไปเนี่ยถ้าสัก 5% ขอติดลบในพอร์ตเนี่ยผมว่าทิ้งเลยครับแล้วไม่ต้องเข้า position ใหม่จนกว่าจะขึ้นไปติดแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับแล้วค่อยเข้าออเดอร์ใหม่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เนาะโซน buy ก็รอลึกๆหน่อยส่วนโซน sell ก็ไปรอทางด้านบนๆเลย ก็แผนก็ประมาณนี้ครับเพราะผมมองว่ายังไงทองคำน่าจะขึ้นได้ต่อจาก QE ที่ยังคงอยู่และอัตราดอกเบี้ยที่ยังติดลบนะครับ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจโลกรวมทั้งโควิดที่เริ่มระบาดและมีการล็อกดาวน์รอบ2แล้วนะครับคราวนี้ต่อไปเรามาดูข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวทองคำกันบ้างเริ่มต้นจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีก็มีการ rebound ขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมให้ซูมให้ดูเลย รอดูว่าจะผ่านโซนแนวต้านนี้ไหมที่ 0.963 นะครับถ้าหากเบรกได้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวได้ ลงได้นะครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนตัว Dollar Index โอ้โห Dollar Index วันนี้ตบหัวทิ่มนะครับ ลงเลยนะครับเพราะว่าตัว <laughs> ดาวโจนส์ตัวดาวโจนส์ future ของเขาเนี่ยดีขึ้นไปนะครับก็ ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยย่อตัวลงเมื่อตัวดอลลาร์ย่อตัวลงเนี่ยผมก็มองว่าสำหรับตัว Dollar Index เนี่ย ถ้าเขาย่อมาแล้วตัว trend line สีส้มเนี่ยที่ผมตีนะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ผ่านมาคือเขาลงมา test ดีดขึ้นย่อลง test ดีดขึ้นย่อลงดีดขึ้น test นะครับจนกระทั่งไปติดเนี่ย trend line เส้นด้านบนนะที่ผมตีไว้สีฟ้าม่วงๆเนี่ย ถ้าเขาย่อตัวลงมาแล้วเขาสามารถ ลงมา test แล้วดีดขึ้นกลับไปได้นะครับผมว่าจังหวะนั้นเนี่ย สำหรับสายเล่นสั้นทองคำก็ สามารถเข้าไปเล่น ฝั่ง short ได้นะครับกรณีที่ตัวดอลลาร์มันลงมา bump แล้วดีดครับก็ใช้อาศัยจังหวะนี้ในการเล่นเก็งกำไรสั้นๆได้นะครับ อันนี้เทคนิคส่วนตัวเนาะ <laughs> อันนี้ผมแนะนำส่วนใครจะไม่กล้าเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือถ้าตัว Dollar Index เนี่ยหลุดเส้นตรงนี้ลงมานะครับลงมาเนี่ย ผมคิดว่า low เดิมที่ควรจะต้องรับไหวนะครับคือ 92.5 และ low สุดท้ายเลยคือประมาณสัก 91.7 นะครับหากทะลุ low ทั้ง2แนวเนี่ยโอ้โหทองคำไปไกลแน่นอนครับก็ต้องรอดูว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีถ้าหากมีการเลือกตั้งให้ดีแล้ว ตัว Dollar Index จะมีการฟ้องข้ามมาก่อนไหมหรือจะไปฟ้องในทองก่อนนะครับยังไงก็ต้องดูข่าวตรงนี้ประกอบกันในการเทรดนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูในส่วนตัวทองคำสำหรับสายซิ่งกันบ้างสายซิ่งทองคำเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โอเคครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมดูก่อนทองคำตอนนี้อยู่ที่ 1,900 นะครับ 1,900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนเดี๋ยวผมดูก่อนว่าวันนี้ราคาทองคำเท่าไหร่ วันนี้ราคาทองคำทำราคาสูงสุดได้ที่ 1,900 นะครับนี่เลย 1,900 และราคาต่ำสุดอยู่ที่ 1886 นะครับ1886 โอ้โหวันนี้ แคบมากก็ถือว่าแคบนะครับวิ่งแค่14เหรียญเอง สำหรับแผนในการเทรดเนี่ยเอาอันนี้ก่อนเลือกเรามาพูดถึงช่วงเลือกตั้งก่อนแผนในการเทรดช่วงเลือกตั้งผมจะแบ่งเป็น2แบบครับสำหรับตัวผมนะที่ผมเคยใช้ รับต้านใหญ่ก่อน โซนแนวรับแนวต้านใหญ่นะครับแนวรับใหญ่อยู่ที่1850และแนวต้านใหญ่อยู่ที่1935นะครับ อันนี้คือโซนในการเข้าออเดอร์ที่น่าสนใจนะครับแต่หากจังหวะนั้นมีการสวิงตัวแล้วไปติดในแนวต้านย่อยอันนี้งงไหมครับถ้าติดในแนวต้านย่อยแล้วมีการ rebound หรือมีการกลับตัวของทิศทางราคาดูจากแท่งเทียนที่มีการ confirm นะครับโซนแนวรับย่อยที่อาจจะเล่นรอบสั้นๆได้นะครับอยู่โซนประมาณสัก1865ถึง1870ครับส่วนในแนวต้านย่อยอยู่ที่1905ถึง1910ครับประมาณนี้ครับอันนี้คือแนวต้านเล็กๆนะครับแต่แนวต้านเล็กเนี่ยสำหรับตัวผมถ้าเกิดมันทะลุไปเนี่ยผมจะทิ้งนะครับผมไปรออีกทีหนึ่งตรงโซนแนวรับแนวต้านใหญ่ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับถ้าเกิดมีการกลับตัวของแท่งเทียนและ confirm ผมก็อาจจะเข้าไปเล่นออเดอร์ใหม่แต่แนวต้านย่อยผมจะวางขนาดไม้ที่เล็กลงอาจจะเป็น1ใน3หรือแค่ครึ่งเดียวของในการเล่นในแนวรับแนวต้านใหญ่นะครับบอกลิ้นพันกันเลย ก็ประมาณนี้ครับทบทวนอีกทีนะครับ แนวรับใหญ่อยู่ที่1850แนวต้านใหญ่อยู่ที่1935ครับส่วนแนวรับย่อยอยู่ที่1865 1870ส่วนแนวต้านย่อยอยู่ที่1905ถึง1910นะครับก็ประมาณนี้ครับแผนในการเทรดสำหรับช่วงเลือกตั้งนะแต่อย่าลืมนะครับในการปรับโซนกรอบราคาก็ยังเป็น3โซนที่ผมคิดอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยบอกไว้ทุกๆคลิปเลยคือ1850 1950และ2050ครับ หากขึ้นไปถึงเนี่ยผมก็มองว่าใน3โซนนี้ก็น่าสนใจครับในการเข้าไปเล่นนะฮะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันสูงสมมติกรณีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยประกาศผลเนี่ยราคา rebound ขึ้นลงเนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นไปถึง 2,050 เนี่ย แล้วปรากฏว่าแท่งเทียน confirm ว่ามีการกลับตัวลงผมคิดว่าจังหวะนี้ในการเข้า sell ก็น่าสนใจครับว่าเป็นราคา high เดิมและถ้าเกิดราคาทะลุไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการได้เสียผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่าในการวาง position นะครับเช่นเดียวกันครับหากราคาลงมา ต่ำสวิงตัวจนถึงแนวล่างเดิมคือ1850นะครับผมคิดว่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้าไปวาง position buy นะครับเพราะถ้าเกิดราคาหลุด1840 1845ไปเนี่ยเรา stop loss เราก็จะโดนไม่เยอะนะฮะก็คือมีความคุ้มในการเข้าไปวาง position นะครับ ก็แผนช่วงเลือกตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> มีทั้งกรอบเล็กและกรอบใหญ่กรอบเล็กวางเบากรอบใหญ่วางไม้ใหญ่ได้ครับอันนี้เทคนิคของผมนะฮะ ส่วนกรอบโซนที่3โซนที่บอกไปเนี่ยก็คือเป็นจังหวะในการดูการกลับตัวครับหากว่ามันทะลุขึ้นไปนะฮะจากกรอบทั้งรับทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ยอันนี้ก็เราต้องรอดูอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็ อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับและรายการนี้ก็ไม่ใช่รายการที่จะมาชักชวนใครลงทุนไม่ต้องมาหาใครสมัครต่อกันอะไรโอ้ไม่ต้องครับรำคาญครับเอาไปใช้เองเลยครับเพราะว่าแผนนี้ผมใช้เทรดอยู่แล้วผมทำตัว story ในการบันทึกในการเทรดของผมนะครับอีก5ปีผมจะมาดูว่าผมดีขึ้นไหมหรือแย่ลง ส่วนใครที่นำข้อมูลนี้ไปใช้ไปแชร์และมีประโยชน์นะครับโอ้นี้ผมก็ยินดีเลยครับยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพอร์ตฟ้านะครับได้กำไรกันทุกคนนะครับยังไงช่วงสัปดาห์นี้ก็หนักนิดนึงครับมีเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนครับเพราะว่าดูแลเกมนี้ลบยาวครับจนกว่าจะจบวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ